เดี๋ยวอาย
ไม่ควรจะเป็นอันไหนครับ อันนี้นะฮะเราพูดถึงไม่ควรนะฮะพื้นหินอ่อน นี่พูดถึงกรณีพื้นชั้นล่าง
เอาละครับ เรื่องพื้นๆแค่นี้กับคำถามที่ว่าพื้นชั้นหนึ่งไม่ควรทำด้วยวัสดุอะไร ข้อที่ 1 ไม้ ข้อที่ 2 ปูกระเบื้องเซรามิก และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 พื้นหินอ่อนแหมเคยสังเกตกันไหมครับคุณผู้ชม
เฮ้ยอะไร
แล้วแต่
อยากทายหินพื้นไม้แต่ว่าไม่รู้หินอ่อนมันอะไรหรือเปล่าอะ Up to you
Up to you และออกมาเป็นไม่เหมือนกันเลยครับ
เอาแล้ว1 2 3
1 2 3 3 2 1
พื้นไม้มันแงะได้
ฟังเหตุผลเลย
เขาคิดว่าพื้นไม้ แต่เขาเชื่ออิม
อ้าวของคุณอันที่สองพื้นกระเบื้องเซรามิกไม่ดี
เซรามิกอะไรเซรามิกอย่ามาทำให้ผมไขว้เขวครับ ผมเลือกเซรามิกเอาไว้จะมาเซรามิกอะไรเรา
รายการนี้ตลก โอ้นี่โดนแป๊บเดียวคุณก็เอาเลยนะ
ผมจะมาเปลี่ยนให้ผมไขว้เขว
คุณว่าไม่ได้
มันใช้ไม่ได้เพราะมันเป็นกรอบไง
พี่น้องยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
พี่ก็ยังไม่เคลียร์กันนะ
ไม่ผมคุยถึงบ้านที่สวิต
ที่เราปลูกกันอยู่อะไร
ฟังฟังเขาก่อน
คุยกันเรื่องปลั๊กก่อนดีกว่าไหม
สวิตช์ปลั๊กโอ้โหยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่เลยเนี่ย
ได้แรงเลย
พี่มาจับพัดจับผูพี่อะไรวะนั่นไปก่อนนึกอะไรไม่ทัน
โอ้ ยังเอาอีก
อะไรจับได้ก็หยิบไปก่อนพี่
ไม่ดี
มันแตกอ่ะผมว่ามันจะต้องผ่านการอบการอะไรมาใช่ไหม
มาคุณหมอหมอทั้งคู่เลยเซรามิกอยู่ได้
ได้
ตรงไหนก็ได้หมด
ใช่
นอกในได้หมดหินอ่อนหินอ่อน
นี่ที่บ้านก็ปูอยู่ ถ้าผิดก็คงต้องไปยกบ้านนะครับ
มันก็
ยกพื้นบ้านนะครับ
ไม้ไม่ได้เพราะอะไร
ไม่กลัวเดี๋ยวพี่ตุ๊กกี้จะมา
ทำไมอ่ะ
เขาจะมาหา
ปวก
หมอดีกันดีแล้ว
อ้าวผู้ที่จะมาเฉลยคุณจิรยศเทพพิพิธครับเรียนเชิญครับมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่มีถูกไหมครับ
แน่นอนต้องถูกครับ
มีผิดไหมครับ
ต้องมีแน่นอนครับ
ผิดถึงสอง
ผิดถึงสองถูกต้องผิดถึงสองพื้นชั้นล่าง ไม่ควรเป็นวัสดุหรือพื้นแบบไหนนะครับ หมายเลขอะไรที่ไม่ดีครับ
หมายเลขที่ หมายเลขที่ 1ครับ
ต้องฟังดีๆว่าเพราะอะไร เชิญเลยครับ
ชั้นล่างคือชั้นที่ติดพื้นดิน ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศร้อนชื้นอยู่แล้วมีความชื้นนะฮะ ลักษณะการสร้างบ้านเนี่ยเขาก็จะมีปูนซีเมนต์ก่อนนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะเอาวัสดุปิดผิวเข้ามา พื้นไม้เนี่ยจะเป็นวัสดุชิ้นเดียวที่เวลาติดตั้งเนี่ยใช้กาวเป็นตัวประสานส่วนอย่างอื่นเนี่ยจะใช้ปูนทรายนะครับเวลาความชื้นเนี่ยสมมุติว่ามีความชื้นเนี่ยโผล่เข้ามาไอ้สิ่งที่จะหลุดล่อนสิ่งที่จะพังก่อนก็คือ พื้นไม้นะฮะถ้าเขาได้รับความชื้นจากไอ้ตรงพื้นดินเนี่ยนะครับตรงนี้เขาจะพังก่อนเกิดอาการบวมเกิดอาการระเบิดไม่ควรใช้ส่วนอีก2อย่างเนี่ยเขาก็สามารถกันความชื้นได้ระดับหนึ่งอาจจะขึ้นมาเป็นดวงนิดๆแต่ว่าไม่ถึงกับพัง นะครับฉะนั้นอย่างแรกเนี่ยไม่ควรใช้
ก็คือพื้นไม้
ในพื้นชั้นใช่
ก็คือในเรื่องราวของตัวความคงทนของเขาจากความร้อนความชื้นความหลังจากการติดตั้ง โอ้โห
เลิกเถอะหมุกเนี้ย
มองด้วยตาเปล่าก็รู้เนี่ยว่าคือมันเป็นวัสดุที่บอบบางที่สุด
แม่ เปลี่ยนเลย
<laughs> พอเฉลยแล้วเก่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับพี่จิ้มและก็มีเพียงคู่หมอก๊อฟกับหมอกิฟต์คู่เดียวครับที่สามารถสะสม 10,000 บาทแรกของเราไปได้ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อครับ Home Solution Center ศูนย์บริการและรวมสินค้าเรื่องบ้านครบวงจร SCG Eco Value นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมจาก SCG ผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างตราช้าง รถขุดคูโบต้า 3-8 ตัน
บ้านเจ้าปัญญาครับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของที่อยู่อาศัยความสุขที่เราจะอยู่กับบ้านของเราอย่าเป็นความทุกข์นะฮะผู้ที่มีเอ๊ะใครมีคะแนนบ้างยังเนี่ยมีรางวัล
ยังค่ะหนูยังไม่มี
บ้านแรกยังไม่มีเลยฮะ
ทำไม
บ้านกลางก็ไม่มีบ้านสุดท้ายก็มีแล้วนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปฝั่งนู้นเลย
ข้อนี้อีก2ข้อข้อละ 20,000
โอ้โห ได้นะคิดก่อนคิดก่อน
ดูที่จะตอบได้ไหม 20,000 ดูภาพนี้ก่อน ส่งภาพมา
บ
ริษัท WorkPoint มีบ้านเจ้าปัญญาด้วยแต่ที่อยากจะให้เห็นคืออะไร เวลาจะมีตึกมีตัวอาคารต่างๆเหล่านี้ มันก็จะมีแผ่น
สี่เหลี่ยม
ตัวอาคารต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นก่อมาเป็นตัวขึ้นมา แล้วมันก็จะมีเส้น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 ร่องๆพวกนี้ เกิดขึ้นมาด้วยตึกเล็กตึกใหญ่เราเรียกข้อนี้ว่าร่องพิศวงครับ
ร่องพิศวง
เส้นเซาะร่องที่ผนังปูนต่างๆเหล่านี้ มีไว้ทำไมกันเนี่ย
นั่นไง
มีไว้ทำไมทำไมมันไม่เรียบไปเลย
เรียบไปเลย
ตึกมีทำไมกันเนี่ยน่าสงสัยนะ อ่ะหนึ่งมีไว้เพื่ออย่างนี้ครับป้องกันการแตกร้าว อย่างนี้พอซอไปปุ๊บมันก็ไม่แตกร้าวละมันขนาดนั้นได้เหรอมันก็ยังเป็นเส้นอภินิหารนะสิ
อย่ามาทำให้เขว
หรือสองครับ เพื่อเป็นทางระบายน้ำครับเวลามาปุ๊บเนี่ยมันเกาะไปตรงไหนก็แล้วแต่มันก็จะมารวมแล้วก็ไปในทางที่มันควรจะไปหรือไม่ใช่เลยครับสามครับง่ายต่อการเอาไปติดตั้งก็ได้หรือถอนก็ได้มีไว้ทำไมกันครับข้อนี้ 20,000
เส้นเซาะร่องที่ผนังปูนมีไว้เพื่ออะไรคำถามข้อนี้เห็นได้ทั่วไปแต่จะเคยสังเกตเห็นกันบ้างไหมครับคุณผู้ชมระหว่าง 1 ป้องกันการแตกร้าว 2 เป็นทางระบายน้ำและ 3 เพื่อให้ง่ายต่อการติดตั้งและรื้อถอนครับ
บอกแล้วครับว่าดูสนุกครับท่านผู้ชม
ไม่มีรอย
ปรึกษากันเบาๆหน่อยได้ไหม กำลังใช้ความคิดอยู่
ผมว่าตอนเปิดรายการคุณจับมือกันแน่นเลยเป็นพวกเดียวกันตอนนี้เถียงกันใหญ่แล้วครับ
ปรึกษาดังๆหน่อยสิ
อันนี้ก็ปรึกษา
จะได้ยินมาก
ใช่ใช่
ผมตอบแล้วนะครับ
ชุบ
โอ้โห
ต
ตามร่อง
ตอบหมดแล้วนะครับ
ที่มันมาตามร่องอ่ะ
แล้วมาเป็นหนึ่งเพราะอะไร
เพราะสองเนี่ยถ้าระบายน้ำมันมีท่อระบายน้ำอยู่แล้ว
ระบายน้ำหลักๆมีอยู่แล้วแต่ระบายผนังเนี่ยที่จะรวมลงมาอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาต้องออกแบบทำแบบว่าระบายน้ำข้างๆท่อ
ก็มีแล้วเขาทำแล้วไม่ใช่ไม่ทำแต่ผนังเขาก็ทำอันนี้ไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วแต่คิด
โอ๊ย
ของคุณน่ะ
จริงจังจังเลย
ป้องกันการแตกร้าวเพราะว่าไอ้ผนังด้านบางของมันเนี่ยไม่ติดกันก็จะไม่เบียดไม่มีการยืดหยุ่นเวลายืดหยุ่นมันก็จะไม่มาเซาะมาแตะกัน
ทางนี้ก็
ตามหลักของการกระจายแรงครับอย่างผนังใหญ่ๆเนี่ยครับเวลาที่เห็นเขาแบบร้าวทีเขาร้าวทั้งแถบเลยแต่ถ้าขนาดผนังเล็กๆเนี่ยคือการกระจายแรงเขาจะแบบว่าพอถึงแรงจุดร้าวปุ๊บปะเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงยาแนว
เขาต่อได้มาดี
อ้าวยุ่งละ
เร็วๆได้ไหม เร็วๆได้ไหม
ถ้าเขาเครียดต้องเจอท่านนี้เลยครับโหนประภากรอีกครั้งครับเรียนเชิญครับ แล้วบังเอิญตอบตรงกันด้วย
ดูดิ
ไม่เข็ดนะ
แล้วหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
ก็พอพี่เข้า
มาจะเลยเบอร์หนึ่งแล้วก็
เหมือนกันผมดูจากโง่เองอะผมว่าข้อนี้ถูก
โอ้โหมันเกิดร่องนี้ไม่ทราบว่าเกิดก่อนก็ได้หรือเกิดหลังก็ได้หรือเกิด